สวัสดีคุณผู้ชม สปอร์ตบาร์ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Welcome to Euro 2024 วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูทัพอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์นะคะ ภายใต้การทำทีมของโรนัลด์ คูมัน อดีตผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาผู้เคยผ่านการคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วในปี 1988 สมัยที่ตัวเขานั้นยังคงเป็นนักเตะอยู่ค่ะ ในส่วนขุมกำลังของเนเธอร์แลนด์ก็ประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตู ยูสติน ไบโลจากเฟเยนูร์ด บาร์ต เฟบรูเคนจากไบรตัน มาร์ค เฟลเคนจากเบรนท์ฟอร์ด ขณะที่กองหลังประกอบไปด้วยนาธาน อาเก้จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ เดลี่บลินจากจิโรนา มัตไทส์ เดลิกจากบาเยิร์นมิวนิก สเตฟาน ดูไฟจากอินเตอร์มิลาน เดนเซล ดุมฟีสจากอินเตอร์มิลาน เชเรมี่ ฟริมปงจากไบเออร์เลเวอร์คูเซน ลุชาเรล เคียทรอดาจากเฟเยนูร์ด มิกกี้ ฟานเดอเฟนจากสเปอร์ส เฟอร์จิล ฟานไดค์จากลิเวอร์พูล และเอียน มาเซนจากดอร์ทมุนด์ ขณะที่กองกลางประกอบไปด้วยจอร์จินโย ไวนันดุมจากอัลเอติฟัก เยอร์ดี้ สเคลเทนจาก PSV โยอี้ เฟียมันจาก PSV ซาฟี่ ซิมองส์จากแอเบไลซิก ไรอัน กราเฟนแบกจากลิเวอร์พูล และไตยานี่ ไรส์เดอร์จากเอซีมิลาน ขณะที่กองหน้าค่ะประกอบไปด้วยสตีเฟน เบิร์กไวจากอาแจ็กซ์ เมมฟิส เดปายจากแอตเลติโกมาดริด ไบรอัน บอบบี้จากอาแจ็กซ์ โกดี้ กัคโปจากลิเวอร์พูล วาล แว็กฮอสจากฮอฟเฟนไฮม์ ดอนเจล มาเลนจากดอร์ทมุนด์ โยชัว เซิร์กซี่จากโบโลญญา อัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์เนี่ยมีดีกรีเป็นอดีตแชมป์ฟุตบอลยูโรมา1สมัยนะคะเมื่อปี 1988 หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่สามารถเข้าใกล้ตำแหน่งนี้ได้อีกเลยละค่ะนับตั้งแต่นั้นมา ซึ่งการแข่งขันในครั้งที่แล้ว พวกเขาก็ต้องจอดป้ายแค่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ด้วยการแพ้ต่อเช็กเกียนะคะ ด้านผลงานของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในรอบคัดเลือก พวกเขาลงเล่น 8 นัด ชนะ 6 และแพ้ 2 ซึ่งทั้ง 2 นัดที่ทัพอัศวินสีส้มแพ้ คือการแพ้ให้กับทีมชาติฝรั่งเศสค่ะ และด้วยขุมกำลังแล้วก็ชื่อชั้นของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั้น ก็น่าจะมีดีพอนะคะที่จะทำให้พวกเขาผ่านเข้ารอบสูงพอสมควร ถึงแม้จะอยู่ร่วมสายกับฝรั่งเศส ทีมที่เอาชนะพวกเขาในรอบคัดเลือกทั้ง 2 นัด ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรละค่ะ เพราะด้วยกึ๋นของโค้ชบวกกับความสามารถของนักเตะ พวกเขาน่าจะฝ่าด่านในรอบแบ่งกลุ่ม เข้าสู่รอบต่อไปได้แบบสบายๆนะคะ ทั้งนี้เนเธอร์แลนด์อยู่ในกลุ่ม D นะคะ ร่วมกันกับฝรั่งเศส โปแลนด์ และออสเตรีย ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวสำหรับศึกยูโร 2024 ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ